แกทำหน้าอย่างเงี้ยไม่ชอบที่ฉันแต่งหน้าหรือไง ฉันรู้ ว่าทุกคนทำไมถึงทำหน้าแบบนี้เวลาเห็นฉัน จริงๆทฤษฎีการแต่งหน้าของฉันนี่มันก็มีไม่มากหรอกนะ ฉันจะสอนให้แกเอาไหมล่ะ
สอนพ่อไง
ไม่เป็นไร
แกเคยมีแฟนไหม
ใช่เออเมื่อนานมาแล้วฉันก็เคยมีแต่มึงช่วยแกะไอ้ที่มือนี่ก่อนได้ไหมฮะไอสัตว์ หึ
กูยอมแกะให้มึงก็ได้ ระวังตูดมึงไว้
นี่แกจะบอกว่าเจ้าแบทแมนมันมาจ่อตูดฉันงั้นเหรอกิ๊กิ้ว
กูเตือนมึงแล้วนะ
สัตว์เอ้ย โอ้ย แกมาแอบฟังฉันคุยกับไอ้แก่นั่นมันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย สัตว์
สอนฉันแต่งหน้าหน่อย จะได้ไหม
อย่างแรกแกต้องมีเครื่องสำอาง มีรองพื้นและลิปสติกจำนวนมากพอ <laughs> การแต่งหน้าของฉันน่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้กระจกสักนิด ก่อนอื่นเลยมึงต้องทำหน้าแบบกู
หน้าเหี้ยเลย
หน้าที่มึงยิ้มออกเวลาขี้แบบฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งอ่ะนั่นแหละ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งหลายๆคนมองข้ามไปหรือไม่ก็ไม่คิดจะลอง นายลองไหม
เมื่อวานฉันก็เพิ่งลองไป
<laughs> นี่แกพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย แกก็รู้แบทแมนแกไม่วันแต่งหน้าได้เท่าฉันหรอกแกอย่าบอกนะว่าแกทำได้ไม่ ไม่ ปากแห้งว่ะแหละฉันทำแบบนี้ไม่บ่อยหรอกนะเข้าใจ
ช่วยแต่งหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหม
การแต่งหน้าแบบนี้มันใช้เวลานาน คนนอกห้องกำลังมองเรา เริ่มแต่งหน้าตอนนี้ทุกคนจะรู้สูตรฉันรู้สมัยนายเด็กๆนายเป็นยังไงอายไลเนอร์ของแม่ บลัชออน รวมไปถึงอีจูดี้ที่พี่สาวนายซื้อมาจากเกาหลีเพื่อมาฝากแม่ ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนาย และอีกมากมาย ทั้งเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนแล้วก็เรื่องแฟนของนาย ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนายปิดบังฉันไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าถ้านายยอมรับในตอนนี้ ความลับของนายตั้งแต่เด็กยันโตที่นายพยายามที่จะเก็บมันมา ความจริงจะถูกเปิดเผย ฉันเลยอยากเห็นจริงๆเลย ตุ๊ดเด็กในวันนั้นน่ะ ถ้าแกไม่ปล่อยฉันแล้วฉันจะบอกทุกคนแกน่ะเป็นตุ๊ด
เขาไม่เคยบอกผม
สิ่งที่ฉันเป็นตั้งแต่เด็ก แกรู้สึกดีทุกครั้งที่แกอยู่กับเพื่อนผู้ชาย
ไม่เสมอไป
ยันตอนนี้แกก็ยังไม่ยอมรับในสิ่งที่แกเป็น ยอมรับเถอะน่าแบทแมน ยังทันนะ
แล้วฉันควรทำยังไง
แกก็ต้องไปที่ประชาสัมพันธ์ของเมืองกอตแทมและแกก็ไปบอกว่าแกน่ะเป็นตุ๊ด กิ้วกิ้ว
เหรอ
ฉันมั่นใจนะว่า <coughs> ทุกคนจะต้องชอบสิ่งที่แกเป็น แต่ตอนนี้เสลดมันเริ่มติดคอฉันเต็มคอแล้ว พากย์โดยอ้ำแลนด์เว้ย